เฮลิคอปเตอร์ Bell 412 EP เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ด้วยการออกแบบที่แข็งแกร่งเชื่อถือได้และสามารถใช้งานได้หลากหลายทั้งในภารกิจทางทหารการกู้ภัยการแพทย์รวมถึงการขนส่งบุคคลสำคัญรุ่นนี้ถูกพัฒนามาจาก Bell 212 โดยเพิ่มสมรรถนะและประสิทธิภาพให้ตอบสนองความต้องการในยุคใหม่ Bell 412 EP ใช้ใบพัดหลักแบบ4แฉกคอมโพสิตที่มีความทนทานและลดเสียงรบกวน สามารถให้การบินที่ราบรื่นและมั่นคง แม้ในสภาพอากาศที่แปรปรวนเครื่องยนต์ที่ใช้เป็น twin Pratt & Whitney PT6 T3D Turboshaft 2 เครื่องยนต์ให้กำลังเพียงพอสำหรับการบินในพื้นที่สูงหรืออุณหภูมิร้อน ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นก่อนหน้า ด้านสมรรถนะ Bell 412 EP สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการบินไกลถึง 965 กิโลเมตร พร้อมความสามารถในการบรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุด 13 คนรวมทั้งนักบินนอกจากนี้ห้องโดยสารยังออกแบบให้ปรับเปลี่ยนได้อย่างยืดหยุ่น ไม่ว่าจะใช้สำหรับบรรทุกผู้โดยสาร หรือดัดแปลงเป็นห้องพยาบาลบินเพื่อขนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉิน หนึ่งในจุดเด่นของรุ่น EP คือระบบ Enhanced Performance ที่ทำให้เครื่องบินสามารถยกตัวได้ดีขึ้นในสภาวะอากาศที่ท้าทาย อีกทั้งยังมีระบบการบินที่ทันสมัย เช่นระบบนำร่องอิเล็กทรอนิกส์แผงควบคุมแบบดิจิทัลและอุปกรณ์สื่อสารที่ครบครันทำให้นักบินสามารถควบคุมได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจ สำหรับการใช้งานทางทหาร Bell 412 EP ถูกนำไปใช้โดยหลายประเทศรวมถึงกองทัพอากาศไทยและกองทัพเรือไทย โดยมักถูกใช้ในภารกิจค้นหาและกู้ภัย SAR การเคลื่อนย้ายกำลังพล และการลำเลียงสัมภาระทางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นระบบตรวจจับความร้อน หรือแม้กระทั่งอาวุธเบาเพื่อเพิ่มความสามารถในการรบได้ ในภารกิจพลเรือน Bell 412 EP เป็นที่นิยมในหน่วยกู้ภัยและองค์กรการแพทย์ฉุกเฉิน เนื่องจากมีพื้นที่กว้างพอสำหรับติดตั้งเตียงพยาบาลและอุปกรณ์ช่วยชีวิต สามารถบินไปถึงพื้นที่ห่างไกลที่รถพยาบาลไม่สามารถเข้าถึงได้ จึงถือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ช่วยชีวิตผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน ด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมายาวนาน ความทนทานและความหลากหลายในการใช้งาน Bell 412 EP จึงถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ดีที่สุดในโลก เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพ เทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือ